ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เฟิร์นมาอีกสืบเนื่องมาจากคลิปของพี่อิงดูไปแล้วว่าพี่อิงเนี่ยฟักไข่เป็นตัวอะไรไปแล้ว
อืมครับ ใช่ครับ
ครั้งนี้มาเป็นไข่พี่เฟิร์นบ้างเหมือนกันเลยนี่
อ่า อืม นี่เลยดูตัวเป้ง
ใครที่ยังไม่ได้ดูนี้คือพี่อิงเนี่ยไปได้ไข่ตัวนี้มาจากฮ่องกงนั่นเอง
ๆอืม ครับผม
ก็ได้มา
คือซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัวที่แล้วอยู่นะ เรายังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นตัวอะไร แต่คือ
สีมันต่างกัน
ข้างนอกอันที่แล้วมันเป็นสีฟ้าใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นสีชมพู
ใช่ใช่สีชมพู
ใช่
อันนี้คือจริงอยากภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันเลยไม่ได้นี่
อ่า อืมอ๋อเอาไว้ห้อย
ก็คือแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าอ่ะอ่านภาษาญี่ปุ่นสิ
อืม อืม <laughs> อีกแล้วเหรอ
ไม่ก็คือเพราะว่ามันจะมีรูปให้อยู่แล้วเหมือนตามของเล่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาจะมีรูปให้ดู
อืม อ่าเดี๋ยวพี่อิงถือให้ตัวนี้นะครับ
จากหนึ่งไปสองไปสามอะไรพวกนี้
ผลิตภัณฑ์ นี่นะฮะ
ให้ให้ดูรูปข้างหลังว่าเขาจะมีคำอธิบาย
อ่า อืม ตัวนี้
แช่ไว้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ก็คือสามวัน
สามวันนั่นเอง
ครับผม
Okay.
ชำแหละกันเลย
นี่ครับ ให้พี่อิงช่วยไหมครับ
ไม่อ่ะอันนี้เมืองไทยก็ยังไม่เคยเห็นเนาะของเล่นประเภทนี้
หรือจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าน้องๆเคยเห็นขายที่ไหนเนี่ย ก็บอกข้างล่างคอมเมนต์ได้เนาะ
ใช่
คือเผื่อว่าพี่ไปตั้งไกลเนี่ยลุงนี้พี่ซื้อตรงนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
เอออะไรอย่าง นี่ก็เป็นคำ
คำเตือนนะครับผม
เหมือนใบซี เอ็ม ซี เนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้ฮะ
ไอ้แล้วก็มีนี่เลยจากคลิปที่แล้วคิดว่าเป็นมักฝรั่ง
อื
นี
ม
่
ซึ่งเอาจริงๆแล้วยังเคี้ยวไม่หมดเลยครับ ยังอยู่ในปาก
เคี้ยวมาสามวันแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมเก็บแก้วน้ำ
ครับผม อ่ะ คราวนี้พี่อิงช่วยมั่งฮะ อ่ะ คราวนี้พี่ พี่เฟิร์นนำส่วนนะครับ
มันเป็นกลิ่นยางเนาะ
ใช่ มันจริงๆมัน มัน
จริงๆอ่ะหนึ่งสองไป
อื้อหือ เฮ้ยมันค่อยๆลงนะ
เดี๋ยวมันจะ ก็ใช่ไงมันจะปุ้ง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 
มันเจ๋งตรงที่ว่าแบบ นี่
นี่เหมือนแบบมีมีใครถีบเราตกบ่ออ่ะเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยปุ้ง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 แล้วก็แลบซีพี่อิง
ใช่ แล็บมันซะ พอแล้ว พี่นะตอนเนี้ยส่วนใหญ่พี่จะเป็น prop มากกว่า
เอาเหรอ
ได้ไหมครับ นี่ครับ คนไทยด้วยกันต้องช่วยเหลือกันนะครับผม คือถ้าสมมติว่าช่วยเยอะนะครับ ก็จะดูวุ่นวายอย่างเงี้ย
เก็บเอาไว้สามวัน
นี่ครับอืม ครับผม และ
แล้วเราก็มาดูกัน
และถ้าสมมุติว่าสามวันมันยังไม่ฟักนะครับ
ก็โยนทิ้งแล้วเอาไปด่ากันที่ร้าน
บินกลับไปฮ่องกงใหม่
ไปรอดูดีกว่าว่าสามวันเป็นยังไง และนี่ก็คือไข่พี่เฟิร์นนั่นเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนี่ ไข่สีชมพูน่ารัก เห็นไหม คือมันจะดูยุ่ยๆนิดนึง จริงๆข้างกล่องอ่ะ เขาบอกว่าให้แช่ สี่สิบแปด ชั่วโมงถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง พี่เฟิร์นก็จะแช่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย อันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก เป็นแบบนี้นี่เอง สังเกตว่า พี่ว่าถ้าลองแบบเปิดฝาจับมันก็คงแบบเริ่มนิ่มแล้วแหละ ลองดูไหม ลองดูไหม ลองเปิดฝาจับดู โอ้ยยังแข็งอยู่เลย ไข่มันยังไม่ฟักนั่นเอง ต้องรออีก อันนี้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นต้องรอถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงละกัน และนี่ก็คือไข่พี่เฟิร์นนั่นเอง อันนี้คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่ะ พี่ขอข้ามเพราะว่าพี่มาดูแล้วมันก็เหมือนเหมือนเดิม ก็เลยลัดมาจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น เจ็ดสิบสอง เลยละกัน นี่ คือข้างนอกมันสวยนะ สีชมพู แต่ข้างในมันขี้เหร่มากเลยอะ อันนี้เนี่ยข้างในเปลือกไข่สังเกตว่ามันจะแบบขรุขระขรุขระนิดนึง หยิบไปตัวนี้มันขึ้นมาเลยดีกว่า มันลื่นๆอะ ตัวมันแน่นๆอะ คือแบบว่า จาก
ขอจับหน่อยได้ไหม
อ่ะ ลองจับ มันเป็นยังไง
มันดูแบบ
มันเหมือนเห็ดอะ มันขี้เหร่มากเลยอะ
อะไรวะเนี่ย
มันจริงๆมันคือฟองน้ำสมัยก่อนพี่เฟิร์นเคยเล่นเด็กๆอะ มันก็มีตัวแบบเนี้ย มันแบบ อันเนี้ยในกล่องอะ มันเป็นรูปอีหนวดเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยอีหนวดเพนกวินเนี่ย
อืมโอเคโอเคเป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะ
ไข่พี่เฟิร์นนั่นเอง
เอาโอเคครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับไข่พี่อิงโอเคบ๊ายบาย
ไข่พี่อิง บ๊ายบาย